สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องนะครับ แรงงานไทยในเกาหลีนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิย่างไปมาร์ทนะครับ ย่างไปมาร์ทนะครับ
เอา ถ่ายแล้ว
โอ้ เขียนแม่ เอาไปเขียน โอ้ โซลา
กว้างๆ ได้ไหมเว้ย อันนี้
โซลาร์เซลล์นี่ มื้อนี้นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ การที่เฮา
ไลฟ์สดบ่
ย่างไปมาร์ทนะครับ
แข็งบ่แข็งเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
แข็งบ่แข็งเบิ่งเอานะครับ
มาละลายเป็นแข็งบ่ล่ะ